นครเทวีมี9แต้ม ถ้าเกิดเทพเนรมิตพลิกล็อก ชนะเที่ยวนี้แม่จะโวยสามลำงูกินหางไม่รู้ว่าใครเป็นใครละท่านสอทอดูเอง
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
อาจารย์แม่แท้นั่งอยู่หน้าเส้นชัยแนมเห็นอยู่จะแก้วยังมาล้อมมาแล้วหัวหน้า
มาแล้วจ้า
เอาละครับออกมาแรกๆก็มืดฟ้ามัวดินมาเลยทีเดียวไม่ธรรมดาอุ้ยแดดจ้าแดดเปรี้ยงขนาดนี้แม่ยังเป็นหมอกฝุ่นคุ้งกระจายไม่ธรรมดาว่ายังไงว่ายังไงนครเทวีร่องน้ำแดงตะแคงสับหนีมาอย่างเดียวเลยไงเทพเนรมิตเอาแล้วครับถึงตอนนี้เส้นกลางน้ำเส้นกลางสามทางแม่เรือยังคู่ขี้ยังสูสีหัวโขนเรือยังสูสีกันอยู่ไม่ธรรมดาเอาแล้วครับดูสิว่าใครก็ยังขยับก่อนใครดูเส้นนี้ดูเส้นนี้ว่าใครจะโผล่ก่อนใครท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมใครจะโผล่นะไม่เป็นไรแล้วตอนนี้มันเห็นในเรื่องน้ำสีเนี่ยโอ้โหเบียดขึ้นมาเอาว่ายังไงว่ายังไงนครเทวีนครเทวีมันเทพเนรมิตจะเด้งนครเทวีนี้เทพเนรมิตเบียดเทพเนรมิตเบียดจี
นครเทวีบอกว่าข้าหนีไปก่อนละเว้ยว่ายังไงเทพเนรมิตตามข้ามาตามข้ามาตามข้ามานครเทวีจะหนีไปแต่นี้ที่ว่าลอยหน้าลอยตาไปกี่หน้าเรือตะเกียงกี่นั่นเลยทีเดียวนครเทวีนี่ฉีกตัวนี้ออกมาแล้วฉีกตัวออกมานครเทวีจะหนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้วและสุดท้ายก็พรวด
เข้าเส้นชัย
ทีมงานของธิดาหอมไกลนะครับวันนี้ไปนอนที่ท่าขอนยางนะครับวันนี้ไม่ใช่วันของเราไม่เป็นไร
ไปนอนกับใส่
ไปสุดท้ายในรอบแรกนครเทวีร่องน้ำแดงพบกับเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินครับผลการแข่งขัน คณะกรรมการเส้นใจรู้กันตัดสินให้เรือที่ร่องน้ำสีแดงเป็นนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชม